เมื่อใบลงไปเล่นเกมคนเดียว RUO ใบอะอย่าไปหยอง สมองสมิงอะชิดซ้ายไปเลยเออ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 แกจะตายเร็วมาก คือให้ได้เก็บของก่อนไม่ได้เหรอคะ <laughs> แล้วใบก็ได้เกิดใหม่ทุกคน รอบนี้ชิวๆไม่มีตัวก็วิ่งเก็บของไปเลยสิคะลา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 โอ๊ะพ่อหนุ่มเสื้อเหลือง ว้าตกใจนี่โดนโทก้อนยิงไปเลยเป็นไง <laughs> โอ้ทุกคนใบยิงคนตุย เออเออเออเดี๋ยวนะ เออเอออยู่ในบ้านทำไมมองเห็นอ่ะ ทุกคนใครเคยเป็นบ้าง ใครเป็นแบบนี้บ้าง นี่ครั้งแรกของใบเลยนะทำไมมันมองเห็นข้างนอกอ่ะ มันบอกอะไรอ่ะ หรือว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ดูดู <laughs> พี่ใบเปิดโปรปะเนี่ยอ่ะหยอกหยอกทุกคน เดี๋ยวลองดูอีกฝั่งค่ะฝั่งนี้ทำไม่ได้อ่ะทุกคน ไหนไหนกลับไปทำฝั่งเดิม อ่ะทำไมรอบนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ มันไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนอ่อยทำไม่ได้แล้ว